สวัสดีครับผมวันนี้นะครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงขวัญใจเด็กยุค90หรือว่า แนวการ์ตูนแนวซุปเปอร์ฮีโร่นะครับ ผมเชื่อว่าวัยเด็กทุกคนนั้นน่าจะโดยเฉพาะเด็กผู้ชายนะครับน่าจะมีการ์ตูนที่ตัวเองชื่นชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นแนวคาเมนไรเดอร์แนวไอ้มดแดงแนวอุลตร้าแมนหรือแนวที่ว่า ชอบแปลงร่างปล่อยพลังอะไรพวกนี้นะครับ ทุกคนก็จะมีฮีโร่ที่ตัวเองชอบสำหรับผมตอนเด็กๆผมก็จะชอบแนว คาเมนไรเดอร์กับอุลตร้าแมนนะครับ เพราะว่าแบบ เราอยากแบบเป็นฮีโร่เนาะแบบชอบแปลงร่างบางทีก็เอาของใกล้ตัวมาเป็นที่แปลงร่างอะไรอย่างเงี้ยแบบเลียนแบบครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปย้อนนึกเลยว่า สมัยคุณเด็กๆนั้นคุณชอบซุปเปอร์ฮีโร่ตัวใดบ้างนะครับ วันนี้อากาศร้อนมากนะครับวันนี้ระหว่างผมจัดรายการอยู่ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ4 ทุ่มกว่าเกือบ5 ทุ่มแล้วแต่ว่าอากาศก็ยังร้อนอยู่เลยครับ ไปกันดูเลยครับว่าวันนี้จะมีแนวซุปเปอร์ฮีโร่อะไรบ้างครับ ไปดูกันเลย ตัวแรกครับนี่คือจะเป็นแนวไอ้มดแดงนะครับเป็นแนวแปลงร่างคาเมนไรเดอร์นะครับก็คือเป็น แนวที่ว่าจะเป็นขวัญใจน่าจะ เป็นแนวซุปเปอร์ฮีโร่ที่ว่าแบบใช้ไปการแปลงร่างลักษณะแบบใช้เข็มขัดนะครับตอนเด็กผมดูแล้วผมก็เอาเข็มขัดผมอะมาใส่แล้วก็มาแปลงร่างเป็นไอ้มดเอ็กนะครับ น่าจะมีอยู่10ตัวได้ครับแต่ละตัวก็มีความสามารถที่แตกต่างกันส่วนตัวผมจะชอบไอ้ตัวที่มีเขาครับเขาเรียกว่าอะไรนะที่มันจะเป็นคล้ายด้วงครับ ส่วนตัวที่เห็นอยู่นี่ผมเองก็ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับผมรู้สึกว่าสีมันไม่ค่อยสวยครับ ผมเชื่อว่าเด็กยุคหลังนี่น่าจะไม่มีใครได้ดูนะครับแนวไอ้มดเอกนี่เพราะว่าเก่ามากแล้วนะครับแต่ผมโชคดีผมทันได้ดู ไปกันต่อเลย ต่อไปเลยที่อันนี้ขวัญใจผมเลยคือแนวอุลตร้าแมนนะครับอุลตร้าแมนคือเป็นแนวซุปเปอร์ฮีโร่นะครับ มีความสามารถในการพิทักษ์คุณธรรมครับปราบสัตว์ประหลาดที่มาบุกโลกครับ อุลตร้าแมนนะก็จะแบ่งเป็นซีรีส์ยิบย่อยมากมายครับว่าจะเป็นอุลตร้าแมนอุลตร้าแมนทาโร่อุลตร้าเซเว่นอุลตร้าแมนแจ็ค อุลตร้าแมนอะไรต่างๆอีกมากมายครับเป็นซีรีส์ที่ว่าแบบ มีการสร้างมาอย่างยาวนานมากนะครับตั้งแต่ยุค 70 เลยก็ว่าได้ครับ ยุค 70 มาจนถึงยุค 2000 นะครับ ซึ่งแบบ ตั้งแต่เก่าดั้งเดิมเลยจนมาปัจจุบันก็ยังมีสร้างอยู่นะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ดูแล้วครับ อุลตร้าแมนนี่เป็นซีรีส์ที่ผมดูติดมากครับ เมื่อก่อนก็จะออกฉายทางช่อง ITV ครับกับช่องผมรู้สึกจะช่อง 9 หรือเปล่าผมก็ไม่ทราบนะครับ ก็คือว่าจะออกฉายเสาร์อาทิตย์ตอนเช้า 8 โมง ผมก็รีบตื่นมาเพื่อดูตอนเช้าครับบางทีก็เอาข้าวมานั่งกินเพื่อรอดูเลยพอครับ ไอตัวนี้ซุปเปอร์ฮีโร่ตัวนี้น่าชื่อว่ามนุษย์ตาไฟเปล่าผมก็เห็นผ่านๆครับ แต่ผมก็ไม่เคยดูสักที ใครเคยดูก็ช่วยคอมเมนต์นิดนึงนะครับ ส่วนตัวแล้วผมว่าผม ไม่ค่อยชอบอะไรตัวนี้พูดแล้วการแต่งตัวการออกแบบซูเปอร์ฮีโร่ตัวนี้นั้นมันแบบแนวมันจะออกแบบ มนุษย์ต่างดาวมากกว่าจะเป็นแนวซูเปอร์ฮีโร่ครับ ไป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 กันต่อเลย นี่ตัวนี้ขวัญใจผมอีกตัวหนึ่ง ยอดมนุษย์จัมโบเอ คือเป็นยอดมนุษย์ ที่ว่ามี เครื่องบินเป็นยานพาหนะนะครับ แล้วก็สายการแปลงร่างนี่ผมโคตรชอบเลยคือเป็นนาฬิกาแล้วก็ทำมืออย่างงี้ แล้วก็ปุ๊บแปลงร่างครับ สมัยตอนเด็กผมเคยทำนะ เอานาฬิกามาใส่สองข้างเลยนะ แล้วไขว้อย่างงี้แปลงร่างเป็นจัมโบเอ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับที่ว่าจะเป็นซีรีส์อยู่ในตอนเดียวกันคือยอดมนุษย์จัมโบนายครับ แต่ว่าความสามารถจะต่างกันก็คือจัมโบนายนั่นจะไม่ใช้เครื่องบินเป็นยานพาหนะแต่ว่าจะใช้รถยนต์นะครับ สไตล์การแปลงร่างก็แบบเดียวกันคือเอามือมาไขว้กันลักษณะนี้ก็ ปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ย โคตรเท่ครับผมแบบชอบมากท่าแปลงร่างอ่ะ จนผมแบบตอนเด็กผมอยากได้นาฬิกามากนาฬิกาแบบแปลงร่างเป็นจัมโบเอได้ โคตรชอบอ่ะเรื่องนี้ อันนี้น่าจะเป็น The Mirror Man นะหรือว่ามนุษย์กระจกเองครับ ซีรีส์นี้ผมไม่เคยดูนะครับ แต่ผมก็เหมือนเคยเห็นตามหนังสือเขาเรียกว่าอะไรหนังสือแมกกาซีนการ์ตูนสมัยยุค 90 นั่นจะมีหนังสือแมกกาซีนออกมาจำหน่ายครับ ก็จะมีหนังสือเกี่ยวกับพวกของเล่นบ้างพวกการ์ตูนพวกอะไรบ้าง ผมก็ชอบอ่านอยู่ครับ ผมก็เคยเจออยู่ที่ปรากฏหนังสือแมกกาซีน แต่ส่วนตัวผมก็ไม่เคยดูเหมือนกันนะ ไป เป็นอะไรกันบ้างครับสำหรับเนื้อหาคลิปในวันนี้ ทุกคนมีใครบ้างที่ว่า เคยดูหนังแนวซุปเปอร์ฮีโร่ในอดีตแล้วทำให้ตัวเองแบบย้อนระลึกถึงวันเก่าๆ วันที่ยังไม่มีโซเชียลเทคโนโลยีทุกคนต้องมา ดูทีวีกันเพื่อหาความสุข ในทุกๆวันสำหรับวันนี้ผมขอกราบขอบคุณแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ